สวัสดีครับอยู่กับผมสปันบ๊อบสเปเพนวันนี้จะมาเล่นแทนด้วยให้เป็นสปันบ๊อบด้วย
มาเนี่ยไม่ได้อะไรเหรอ
เข้าใจไหม ทำไมมันไม่เหมือนสปันบ๊อบมันเหมือนมิกกี้เมาส์เลยวะ
นั่นแหละ โอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block Fortune แล้วก็กูลืมเต็มอันหนึ่งว่ะ
Doenerosechen
เอาเป็นว่ามันคือ Lucky Block หน้าคนแล้วก็ Lucky Block Happy Hero Block แล้วกันเนาะมาครับแล้วก็เอาตะหลิวมาเลยเนาะแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์จากร้าน Krusty Krab นั่นเองโอเค
เยอะแค่เยอะแค่จำได้ไงอ่ะจำได้ไงอ่ะจำได้ไง
แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าจำได้ไงแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับสพันช์บ๊อบกันนั่นเองนะครับผมก็แบบพอดีแบบก็คือว่าผมแบบไปดูหลายตอนแล้วแบบจนแบบอินมากเลยคือแบบเป็นการ์ตูนที่แบบสนุกมากเนาะถ้าทุกคนถามว่าดูในไหนก็ดูใน
อ๋อ
Netflix นะผมซึ่งเจ้าสะพานบ๊อบเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำที่อยู่ใต้ทะเลนะครับผมนั่นแหละก็เจ้าสะพานบ๊อบเนี่ยจะเป็นบ้านสับปะรดแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่ชื่อว่าแกรี่แล้วก็ทำงานอยู่ที่ร้านมิสเตอร์ที่ร้านอะไรนะอ๋อ
แคซี่แคปอ่ะ
Krusty Krab นั่นแหละครับก็ที่มาของสะพานบ๊อบเนาะเขาจะทำงานอยู่ที่นั่นก็คือเป็นคนอะไรนะทำเบอร์เกอร์อยู่หลังร้านก็สะพานบ๊อบเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นที่รักของใครหลายๆคนนะครับก็แบบไปที่ไหนก็แบบเป็นแต่คนรัก
คนทำ
<laughs> กูล้อเล่น <laughs> มาเลยแล้วก็มาแลกกล่อง Happy Hero Box กันดีกว่าซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็เป็นกล่องสะพานบ๊อบที่เราแถมให้เปิดคำๆเอ๊ะกูว่าอะไรหายไปอย่างหนึ่งนะ
ปั๊บปั๊บ อะไรวะที่ขุดเหรอ
ลืมเสก
อะไรใช้มือขุดได้
ก็เวลามึงได้แลกไงมึงโง่เลยเนี่ยโอ้ย1 2 3ปั๊บ
สองสาม
นึกว่ามันจะด่าเราแบบว่าไม่สิ่งที่คุณได้กูด้วยโอเคมาอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเป็นบล็อกปะการังเหรอ
ฮะ เฮ้ย <laughs> ปะการังอะไรดอกไม้มึงเห็นมองไงปะการัง
<laughs> ก็ ว่ะ
อ๋อปะการังดอกไม้ปะการังดอกไม้เนี่ย
มาไหนลองกินแฮมเบอร์เกอร์จากร้าน Krusty Krab หน่อยสิ
งำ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 
จะเป็นยังไงกันโอ้โห
โอ้โห
กินโอ๊ยหู
ทีเดียวตายเลยว่ะ
โดนตะหลิวกูตายเลยแฮมเบอร์เกอร์โหดเนี่ยเรามีเวลา4 นาทีในการที่แบบจะหมด
ยา
อุ้ยอะไรเหรอสปานบ๊อบ <laughs> ฟองน้ำกากอันนี้เป็นขนแกะ อ้าวโอ้โหมันทับคิวกูปั๊บกูหายเลย
เดี๋ยวเท่ากันแหละ
เฮ้ยมาครับต่อไปฟอร์จูนบ้างก่อนชาร์จฮะ ไหน
ฮะ
มึงลองตีกูมาดิสะท้อนใช่ไหม อ่ะ
อ้า
ก็ไม่นี่ buff อะไรวะอ้าว
หุ้ย
อุ้ยจอขึ้นเต็มเลย อันนี้เป็นดาบ
อะไรอ่ะ หุ้ย
เอ้ยทิ้งตะหลิวไปเลยตะหลิวอุตส่าห์ได้มากูดาบแดง
อ๋อ อะไรกูก็เห็นชัดเหมือนกัน
โอเค เมื่อกี้บอยบอกสะพานบ๊อบหน้าตาแบบเอ้ยตัวละครน่ารักใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆกูไม่ค่อยชอบหน้าตามันนะมันแบบมันแปลกๆอะไม่รู้เดี๋ยวกูชอบดูเรื่องมันนะ
อันนี้ไงมันสปันบ๊อบอะสปันบ๊อบมันแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่ามันเป็นแค่ฟองน้ำแต่ตัวอื่นมันเป็นสัตว์ไทยสัตว์ในทะเล
ย่า ใช่ นั่นแหละเดี๋ยวมึงบอกใส่ทะเลแซนดี้เป็นกระรอกอยู่ใต้น้ำด้วยนะ
ก็แซนดี้มันใส่หมวกไงมันไม่ได้สัตว์ในทะเล
ก็ มันไม่ใช่ปลา
มัน จริงๆมันไปอยู่ข้างบนแล้วมันขึ้นมาข้างล่างปะนี่ดูกูก็ดูเหมือนกัน
ก็มันไม่ใช่ปลา ก็มันไม่ใช่ปลา
มันอย่างน้อยมันก็อยู่ข้างล่างไม่ต้องพูดกูใส่เกงเอ้ยที
อ้าวแรกนี่ครับของไอ้ครับดาบไม่ได้ทุกคนเลยครับก่อได้โอเคอะไร
กูใส่เกงสองชั้น
ค่อยครับพอดีเนี่ยไหนเกงสองชั้นอ๋อกางเกงของสปานบ๊อบเป็นไงโหดไหม
เนี่ย ไม่
เฮ้ยแต่ก่อนนี่โหดโอเคได้อยู่ซึ่งทุกคนเนี่ยแบบไม่ค่อยชอบดูกล่อง Hero Box กันผมก็ไม่รู้ทำไมผมก็เลยให้เปิดแค่10กล่องนะครับทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้กินแล้วมันเพิ่ม
นี่เราบล็อก แม่งเป็นอีกแล้ว
speed แล้วก็อะไรวะเป็นอะไร
มันเป็นอีกแล
ใส่เกราะแล้วลอยเห้รอ
ว
สมหน้าก็เป็นต่อไป <laughs> สมหน้า
มันกู มีจี้ห้อยคอที่บินได้แต่มันไม่บินให้
สมหน้า อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นบอลลูนเหรออ๋ออันนี้ใช่ไหมที่มึงบอกที่สร้อยคอมึงใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่นี่มันมีแล้วบินได้
ขอลองกินหน่อยกูเห็นว่ากูจะเป็นวัดอ่ะลองหน่อยลองหน่อย
ไม่มันไม่ได้กินได้มันเป็นไอ้นั่น
เอาลองก่อนขอเดี๋ยวกูคืน
ไม่ให้
โอ้ยอยากลองดูมันบั๊กไหม่
ไม มือเอาของไปแล้วชอบไปคืนทัวร์ก็ยากเลยไม่ค่อยอยากให้ไงอันนี้เป็น lucky potion
แหมบอกกลัวไปเมื่อคืนบอกตัวเองครับบอกตัวเองอัพเปล่า
<laughs> บอกมึงแหละอันนี้เป็นเกาะเดิมเรามีแล้วแต่ไม่เป็นเทเบิลมีดาบเอ้ยอ๋อกำลังจะพูดเลยมีดาบโหดหรือเปล่าอุ้ยอ้าวอ๋อบอยมันต้องถือตลอดด้วยหรือเปล่าถึงมันจะบินได้อ้าว
ใช่แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่องทำไมโง่จัง
ถ้าไม่ถือมันก็บินเอ้ยเอามาเนี่ยมึงก็ไม่ดอกให้กูเนี่ยจะให้บอกอ่ะเอาไปลอง
อันนี้อะไร เกียน
หมดนั่นเลย
อันเดียวกันวะเอา
อ่ะให้ลองอ่ะบินไปบินได้ไหม
เนี่ยได้ดูมึงดูนะ
เอ้ามันเป็นอะไรวะเอาแฮมเบอร์เกอร์กูมา
เห็นปะ
เอาแฮมเบอร์เกอร์กูมาก่อนเห็นไหนบินดิ
มึงเห็นปะที ไม่ได้แล้ว
เอาอะไรวะลองคลิกดิ
บั๊กอีกเลย
เอ้ามันเป็นอะไรวะ
เห็นปะเนี่ย
เอ้า
โอ้บั๊กเบื่อว่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ก็ดีนะที่บั๊กมันจะแบบจะได้แพ้ว่าแบบชนะมาเยอะแล้วนะก็คือแบบ
ตอนนี้มือฆ่ากูไม่ได้แล้ว
เหรอฮะ อ้าว ทำไมอ่ะมึงจะบอกนะว่ามีก็เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฮะอ๋อกันไฟแสดงว่ามันได้กล่องกันไอ้เกิดมาจากกล่องนี้หรือเปล่าวะเฮ้ย ใช่ไหมนั่นไงใช่จริงด้วยเฮ้ยทุกคนก็แบบไม่ต้องแบบไปบอกแบบผมขี้โกงมากหรอกแบบไม่ช่วยแก้ว่าผมจะไปรู้ไงมันเป็นบั๊กอะไรนะครับ
ผมเพิ่งได้ความมาแล้วมันแบบมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่มา
เอาเป็นว่าให้มันแพ้ไปเถอะอันนี้เป็นกางเกงของมิสเตอร์แคปเหรอสีฟ้า
คือ ทำไมวะทำไมต้องให้กูแพ้บ้างอ่ะทำไมอยากชนะอะไรขนาดนั้นอ่ะฮะ
เอ้ย อะไร <laughs> ก็มึงชนะเอายิงกูแล้วกวนเองก็มึงชนะมันทุกคลิปแล้วอ่ะอันนี้เป็นวัวกับหมวก
ชนะอีกได้ป่ะแล้วชนะ เยอะแล้วจะชนะอีกแล้ววะมันก็ได้อีกปะวะ
อ๋อ อันนี้เป็นของมิสเตอร์แคปนี่มึงไม่เก็บปืนมึงอะมึงเปิดได้ปืนมึงรู้ไหมเนี่ยปืนมึงเนี่ยไม่เอาเหรอ
ไม่เอากระจอก
อ้าวโอเคไม่เอาแล้วกู
ไม่ให้นะไม่ให้นะไม่ให้นะ
อ้าว ทิ้งลงไฟแล้วทิ้งลงไฟแล้ว
เออให้รู้ซะบ้างไม่ได้ให้ซะหน่อย
<laughs> buff เกิดใหม่อยู่ไหนถ้าจำไม่ผิดมันมี buff เกิดใหม่จากไอ้กล่องที่บอยบอกว่าอะไรเออที่เราเตียนแบบรัวๆน่ะนั่นแหละอันนี้เป็นอะไรอ่ะจระเข้เฮ้ยลองใส่ดูดิเฮ้ยเท่อะดูดิตัวอะไรอ่ะจระเข้เหรอ
เฮ้ยจระเข้
<laughs>
ไอ้สปันบ๊อบใส่ชุดจระเข้
ใช่อันนี้เป็นแบบแหนขโมยเปิ้ลกูแล้วเบอร์รี่กู เบอร์รี่นี่ก็ได้อยู่ไม่ตายเหรอฮะโอ้โห
ไอ้ทำไมก็
สะท้อนด้วยโอ้ยแม่งสะท้อนกูตาย
อะไร ตาย ไอ้หมวกกูหายเลย
เอง โอ้โหนี่ไงหมวกมัน
เอาหมวกล้องหนกูมา
หมวกโซนี่กากเอาไปนี่ drop ทิ้งไว้ละ อันนี้เป็นไอศครีม2อันเก็บไว้ก่อนค่อยกิน อันหนึ่งกินกับบอสหนึ่งกินกับบอย
เกี่ยวมึงกัน
เอาไปกิน
อุ้ยหลบได้
อ้าว มันคือ buff อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือน
หุยโอเคถามไม่แหละไหนกูขอรออีกรอบนึงกูขอตีอีกรอบนึง ย่า จะเพลงเหรอเนี่ย
นี่ขนาด ไม่ตีเนี่ย
อันนี้เป็นโอ้ยไม่เอาขวานทุกคน อันนี้สีม่วง
โอ้ยพยายามเปิดหาอะไรนี่ใหญ่เลย
อ๋อกูว่าทำไมกูตายกูลืมใส่เกราะอ่ะใส่เกราะ ใส่กล่องก็ยังตายอ่ะกูใส่ครบเซตเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ใส่ครบเซตแล้ว อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วว่ะแต่กล่องกูจะแตก <laughs> กล่องกูจะแตก
อะไรอะไรอะอะไรอะไรเหรอ้อะไรเหรอ
โอ ย ทำไมมันต้องโหดกับกูทุกคลิปเลยวะเนี่ยไม่เป็นไรกูอาจจะเป็นมึงที่แบบกากตอนแรกพอท้ายเกมก็ได้ของดีแล้วก็โหดกว่ามึงนั่นแหละชัวร์
ได้ข่าวช่วงหลังวันนี้พอหลังเกมกูไม่โหดแล้วนะ
<laughs> เออนะ อันนี้เสื้อเกราะ
เออด่าอะไรอะฮ่าฮ่าฮ่า
โจโจ้โจโจ้อะ
ไอ้ไอ้ไอ้
บริจาคโจโจ้เคยสู้ไปหรือยังเดี๋ยวกูจะให้มึงที่อ๋อคุณเหมือนเคยสู้เลย
สู้แล้ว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 
เออใช่ อันนี้หมวกนี้มีแล้วโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยววันนี้มันแตกนะครับเดี๋ยวมีคนแถวนี้มาตีหมวกเก่าเราแตกกูไม่เปิดกล่อง Fortunia แล้วเนี่ยเครื่องราง
มา แก้หมดยางแก้หมดยาง
lucky potion เอ้ย jump boost โอ้โห อันนี้เป็นเกราะใส่แล้วก็โอ้โห ไม่เอาอ่ะมันไม่เกราะแดงอ่ะ
เฮ้ย นี่อันนี้อะไรที่กูทำคลิปแกล้งมึงคิดถึงยังตุ้ม
ไอ้ แตกอะไร
คลิปแกล้งมึงไงถามมึงอยู่ไง
ที่ยิงอันนี้อ๋อรัวๆเหรอ
อ่า
อ๋ออ่ะเอาไปอีกรอบนึง
เอ๊ะ
<laughs> นั่นแหละ
โอ้ยของหายเลยไอ้ที่ของหาย
ตอนนี้ผมเหลือ50กล่องแล้วทุกคนอันนี้ธนูเออเรื่องของมึง
ไอ้ที่ของหาย
ไม่เข้าเลยอ่ะ เออมันก็มีนี่หว่า อย่าแกล้งดิแต่อย่าลืมสิว่าเรากูมีแฮมเบอร์เกอร์จากร้านมิสเตอร์แครปนะ
ไม่เป็นไรยังไงมึงกินกี่ลูกกูไม่ต้องกินสักลูกกูชนะ
อันนี้เป็นธนูเดิม เออถามว่าจริงไหมก็จริงแหละเฮ้ยเครื่องรางเกิดใหม่มึง drop สักทีสิวะเล่มึง drop ให้กูก็ได้อันนี้ไงมาเร็วเอามา เอาเครื่องรางมาเมื่อกี้เครื่องราง
อะไรวะ
drop มาเอ
อันนี้เหรอ
อนี่แหละ
ไม่ใช่
มันแค่หัวใจทองนี่มา โอ้ อันนี้เป็นดาบ
ลาลาลา
ถ้าตีได้จะตายก็ได้นะอ่ะกูขอลองดูหน่อย โอเคมันไม่ตายแต่กูตาย
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บทีเจ็บ
<laughs> เดี๋ยวเวอร์ไอศครีมไปแล้วอ่ะกูลองกินให้ดูก็ได้ถ้ามึงจะ
อ๋อเหรอ
drop ขนาดนี้ กินแล้วก็ เฉยๆ จะหมดแล้ว เครื่องรางเกิดไหม
เหลือกี่กล้องอ่ะ
นี่หรอ อันนี้เป็น ความแรงนะทุกคนนี่ไงได้แร่มาแล้วโอเคเดี๋ยวทุกคนบอกเนี่ยพอมึงได้แร่มามึงก็ไม่ craft เนี่ยพี่โอเคกำลัง craft แป๊บนึง
มันจะมีแร่ไหนที่เก่งกว่าชุดกูเราอ่ะ
โอเคมาบวกไปเลย14กล่องเอ้ย12กล่องมาบอกเลยกูจะไม่ยอมแพ้กูจะบวกทั้งหมดที่กูมีโอเคกูบวกหมดแล้วมา
หล่อพ่อหนุ่ม
กองบวก สักพักกองบวกเปิดไม่ได้เลยจบเลยมาต่อไป เฮ้ยอันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นเครื่องรางบินได้โอเคอย่างน้อยตอนนี้กูก็บินได้แล้วไม่ต้องใช้บอลลูนนี้แล้ว
ใช่ กูก็มีแต่กูบินไม่ได้
อันนี้ เป็นเครื่องรางเดิม เฮ้ยมึงบินไม่ได้เหรอมึงมีแต่มึงบินไม่ได้เหรอ สมหน้า
ก็ที่บวกไง
สมหน้า <laughs> แต่กูบินได้
ไว้แต่มึงไม่มีเครื่องรางก่อเกิดนะ
โอ้ยโอ้โหถ้าดาบมึงจะ damage เยอะขนาดนี้โอเค อยู่ไหน ไม่เอาดาบอ่ะลองเก็บดูก็ได้โอ้โหห้ามไม่เอาไป เร็วเร็วเร็ว เกิดไหมกล่องสุดท้ายเกิดมาจะ drop ไหม1 2ปึ๊บ ไม่มีเกิดใหม่
แม่เมื่อกี้ก็แม่จะขิงแล้วนะว่าพอดีว่าพี่มีสอ้งอันเลยอ่ะ
โอ เหรอ อันนี้เป็น มันเกาะแดง
เอาป่ะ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 
6อันหรือเปล่าวะ
เอาป่ะเอาป่ะทีเอาป่ะ
ก็ไม่ต่างจากสีเขียวนะแต่ว่าสีเนี่ยมันจะเพิ่ม speed จ้ะ
เอาป่ะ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 
มึงจะให้หรือไงล่ะ เฮ้ย
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอกไว้
จะพูดทำแพ้อะไรเฮ้ยนี่ดิ
ถอดชุดนะครับวันนี้คลิปนี้ถอดชุดนะ
เดี๋ยวลองสู้แบบไม่ต่อชุดดูก่อนเผื่ออาจจะชนะ อันนี้โอ้โห
จะโอ้โหของดีนะ
ถ้ามึงจะให้กูมาเยอะขนาดนี้อะกูบอกเลยก็ได้ 9 กล่อง
รีบเปิดรีบเปิดหน่อยดีรีบเปิดหน่อยดีเร็วๆดี
อันนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อันนี้เป็นปืน ปืนโง่ๆยิงมันไม่เข้าไว้นะดูเนี่ยเอาเข้าดีกว่า
โอ้เจ็บเจ็บจังเลยเจ็บจังเลยโอ้
แล้วเมื่อกี้ปืนมันจะพังในประเด็น มีแล้วมา4กล่องสุดท้าย
อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยไม่ได้เลยอุ้ยกางเกงดีนะ
โอ้โห เหรอ มันก็แค่ speed อะมันก็ไม่ต่างจากอันเก่าอะกูไม่ชอบตรงนี้มัน speed อะนั่นแหละ
เอาไว้หนีเอาไว้หนีไงแมวกลัวนะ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 แมว
อันนี้ยาอะไรอะ ยา เอาไปเถอะ ยานี่มันก็ปลาก็ไม่มีอะไรมากล่องสุดท้าย โอเคหมดแล้วอันนี้เป็น staff โอ้ยโคตรเกลือเลย
อุ้ย อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บอ๋อเจ็บหมดละเจ็บลาไปทั้งหัวใจ
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะขอสู้กับบอสสะพานบ๊อบกันเลยดีกว่า
โอเคก่อนเราจัดของซ้อมสกับบอสเสร็จแล้วของเราเชิญกดไลค์ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เหมือนเดิมมาเจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกีบัฟดีกว่ามาเริ่มจากไอศครีมมากีบัฟเลยบอยโอเค
งาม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 
ก็หวังว่า
ไอศครีมดีปะ
ก็ไม่ดีนะเฉยๆมันก็แค่แต่ไม่ผิดมันแค่เพิ่ม
หรอ
speed อะ อันนี้ว่าเฉยๆมาละกันมาแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็อะโอ้โหแล้วกูกินอะไรแล้วมันมึนเนี่ยทำไมมันมึนน่ะ
เร็วทีเร็ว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 
เดี๋ยวมันอ้าวทุกคนคือเรากินไอแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันทำให้เราแบบมึนหัว แสดงว่าแฮมเบอร์เกอร์นี้กับไอตอนแรกที่เราให้มันไม่ใช่อันเดียวกันโอ้โอเคอ่ะเดี๋ยวกิน
ครับ
buff ใหม่แป๊บนึง
โอ้ยกูเนี่ยติดกูติด
โอ้ยทุกคน
buff อะไรเนี่ยอ่ะเกียร์เอาไม่ตายด้วย
อ้าว โอเคมาแล้วก็เบอร์รี่เดี๋ยว lucky potion เราเก็บไปกินกับบอยแล้วกันโอเคพร้อมยัง
ครับ
มาต่อไปเราก็ไปสู้กับบอสกันเลยมา
อย่า
ไหนสะพานบ๊อบโอ้โหสะพานบ๊อบนะครับใช้ตะหลิวทองตีโอ้โหแล้วมึงไปช่วยกูตีล่ะ
ไม่เอา
โอ้โห
ทีช่วยด้วยกูเดินไปไม่ถึง
ทุกคน สะพาน บ๊อบสู้กับสะพานบ๊อบซึ่งสะพานบ๊อบเนี่ยเป็นโอ้โห ซึ่งสะพานบ๊อบเนี่ยเป็นฟองน้ำจะตายแล้วก็เลยจะบอกจะตายไปสรุปตายนะครับถ้าเราเคลียร์ buff ลองสู้แบบไม่มี buff ดูดิ จะรอดไหม
อย่าเอาเสือไม่อยู่แล้ว
ก็รอดนะ
กูสืบค้างแล้ว
ก็ไม่คานะแสดงว่าถ้ากูกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วกูมึนอย่างเงี้ยกูคงไม่มีหวังกับสู้กับมันแล้วล่ะ <laughs> นี่ขนาดผมตีมันแบบจะแทบไม่ตายอ่ะลองให้บอยตีดิบอยมาตีดิอ่ะตีดิเนี่ยมันตีแป๊บเดียวตายอ่ะเดี๋ยวมึงสู้อีกรอบมึงดิตีใหม่ตีใหม่อ่ะตีดิ
เข้ามาละ
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันตายแล้ว อ้าว ก็แป๊บนึงก็เร็วกูแล้วกัน โอเคมาต่อไปศึกของเรา
พร้อมหรือยังเด็
โอเคเหลือเบอร์รี่มาพร้อมแล้วพร้อมยัง
กๆดังเอกเน็ตซ
มาถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยผมจะไม่กินแฮมเบอร์เกอร์นะไหนบอกบินไม่ได้
ี มินไม่ได้กระโดด
อ๋อกระโดดเฮ้ย
เอ้ยหนีไปไหนอ่ะ เอาหาย
มันไม่น่าตายหรือเปล่า
ไม่ตายก็บอกแล้วมีบัฟนี่อยู่ดีไว้เหรอ
โอเค ไม่ตายไม่ตายก็ถอดก่อนครับถอดได้หมดเลยอะถอดหมดตัวเลยพร้อมยัง
มาพร้อมละ
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมาแบบไม่มีก่อนแล้วทุกคนอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหมูไม่ตายอ่ะ
อะไร
ฮะ
อะไรไม่ทำไมอะไรแย่วะมีบัฟอยู่ไว้แล้วเป็นงี้แก
อ้าว ทำไมมึงตายอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมึงให้บอสตี
มันบั๊ก
มึงให้บอสตีมึงดิ
ไม่ตาย
เอ้า อย่าบอกนะว่าธนูโซนิกนี้คือมันตายอ่ะ
ไม่
นั่นไงกูว่าแล้ว
ฮะ
ธนูโซนิกมันทำให้มึงตาย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลองยิงมาดิ
เฮ้ย อ่ะ อ้าวนี่ไงก็ตายเพราะธนูโซนิก
ตาย ถ้าดูอะไรวะแม่งโคตรโกงเลย
เฮ้ ย
แล้วมันถูกมันเลือกใช้ถูกอันด้วยนะแม่งเลย
ไอ้ธนูโซนิกที่มึงบอกไอ้ที่มันโหดอ่ะเออ
ใช่เหรอกูบอกเลย
ไม่หมายถึงว่าไอ้เสื้อเกราะโซนิกที่มึงบอกโหดอ่ะ
อ๋อ
เออ ดีนะไม่ที่ธนูท่านี้ไม่น่าตายกับธนูไอ้สีฟ้าโง่เนี่ยอ้าว
ตายเอ้าทำไมตายหมดเลยวะ
อ๋อ ก็ตายที่มาอ้าว ไหนมึงตีกูมาดิตีกูมาดิ
ทำไมวะ
อ้าวโอเคแสดงว่ากูยิงถูกมันก่อนโอเคกูจะได้กูพอใจละ ไว้กาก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  เอาละครับก็สำหรับคืนนี้แล้วก็ชนะกับไอ้บอยไปอีกแล้วไอ้บอยก็แพ้ไปอีกแล้ว
โอเคเอาแต่คลิปนี้เขาเชิญลงไปเลยถ้าชอบผมจะติ๊กเกอร์หนึ่งชิ้นได้บ๊ายบาย
บ๊ายบายไอ้พี่แพ้